สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาทุกท่านมาเบิง บรรยากาศของบ้านโพนเมืองนะครับพี่น้องครับ บ้านโพนเมืองอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรนะครับ นี่ครับ บ้านโพนเมือง ตำบลฟ้าห่วนอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธร ถ้าตรงไปก็ไปอำเภอยางชุมน้อยเลี้ยวซ้ายก็ไปอำเภอเขื่องในนะครับ ยางชุมน้อยแปดกิโลเมตรเท่านั้นเอง แต่ถ้าไปเขื่องในนี่สามสิบกิโลเมตรนะครับ ถ้าตรงขึ้นไปก็ไปเข้ากลางหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับ บ้านโพนเมืองตำบลฟ้าห่วนอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธร ก็ทะลุออกมานอกหมู่บ้านแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือบ้านโพนเมืองตำบลฟ้าห่วนอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรครับ โอ้หมู่บ้านนี้ถือว่าใหญ่นะครับ เข้ามาข้างในแล้วจริงๆถึงรู้ว่าใหญ่มากนะครับ บ้านโพนเมืองอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรครับ ยังมียาวไปอีกนะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยวตรงนี้นะครับ โอ้หมู่บ้านนี้ใหญ่มากครับ ตรงนี้ก็เป็นวัดนะครับขวามือ ชื่อวัดว่าวัดพลเมืองนะครับ ไม่ใช่โพนนะครับชื่อวัด ชื่อว่าวัดชื่อว่าวัดพลเมืองบ้านโพนเมืองนะครับคุณผู้ชมครับ วัดพลเมือง บ้านโพนเมืองตำบลฟ้าห่วนอำเภอ ค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับ ชื่อแปลกดีครับ ชื่อบ้านว่าบ้านโพนเมืองนะครับแต่วัดชื่อว่าวัดพลเมืองนะครับพลกับโพนนะครับหมู่บ้านนี้บ้านโพนเมือง แต่วัดนี้วัดพลเมืองนะครับคุณผู้ชมครับชื่อวัด กับชื่อหมู่บ้านคนละชื่อกันแต่ก็ออกเสียงคล้ายๆกันนะครับ อ่ะออกมาทางเดิมแล้วนะครับ และนั่นก็คือบรรยากาศของบ้านโพนเมือง ตำบลฟ้าห่วน อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ